ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เอ่อ เดี๋ยวมาดูไฟฉาย เออไม่ใช่ไฟฉายสิ เอ่อ ไฟสปอตไลท์นะครับ ติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาสองตัวเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากอยากให้สลับชิปหลอดไฟให้หน่อย นะครับ เพราะว่าไฟต่ำ ของเดิมนะครับ ไฟต่ำของเดิมเป็นแสงเหลือง แล้วก็ไฟสูงเป็นแสงขาวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับซ่อมก็คือทำการ เอ่อ ดัดแปลงให้เรียบร้อยนะครับ ย้ายชิปหลอดให้ใหม่นะครับ ก็ เป็น ไฟต่ำเป็นแสงขาว ไฟสูงเป็นแสงเหลืองแทนนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าใช้งานแสงขาวมากกว่าแสงเหลืองนะครับ แสงเหลืองคือมันเหลืองแล้วมองแล้วแสบตานะครับ เหลืองเกินไปนั่นเองนะครับ ก็เลยอยากให้เป็นแสงขาวนะครับ ก็ตอนนี้ทำการย้ายชิปหลอดให้ใหม่แล้วนะครับสำหรับเจ้าสปอตไลท์ MOTOWOLF นะครับ อุ้ย อะไรที่ <laughs> ตกใจ นะครับ ก็เออ โอเค เดี๋ยวมาลองทดสอบแสงกันนะครับ ตอนนี้ย้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองตัวเลย ช่วงนี้ก็ช้าหน่อยนะครับ ต้องขอโทษพี่เจ้าของ ไฟสปอตไลท์ด้วยนะครับ เพราะว่า ต่อส่งมาตอนที่ผมรถล้มพอดีนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ ต้องรักษาแผลให้หายก่อนนะครับ เพราะว่า ไม่งั้นมันนั่งทำงานไม่ได้นะครับ แผลมันตึงมากนะครับ ก็ช้าครับ งานช้าหน่อยก็แต่ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ ช้าขนาดนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็พยายามกลับมา เคลียร์งานเก่าๆออกให้หมดนะครับ ไม่อยากให้ค้างไว้นานนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษจากใจเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบแสงกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอปรับไฟก่อน ปรับไฟที่ switching นะครับ เพื่อ จะได้ทดสอบกันนะครับ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูแสงก่อนนะครับคร่าวๆ ก็ของเอ่อพี่เจ้าของเขาไม่ได้ถอดตัวกล่องควบคุมหรืออะไรมาให้นะ ถอดแต่ตัวไฟมาเพียวๆเลยนะครับ แล้วก็ปลั๊กมันเป็น เนี่ยปลั๊กมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็เลยไม่มีอะไรมาต่อกับมันนะครับ ก็เลยต้องใช้ สายไฟ จิ้มลงไปแทนนะครับ จิ้มเพื่อวัดให้รู้ว่าไฟออกยังไงแนวไหนแบบไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึง อ่าอันนี้จะเป็นแสงเหลือง นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นแสงขาว นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูแนวแสงนะครับ อ่า ลองดูแนวแสงแล้วกันว่า อันนี้นะ ผมตั้งไว้แบบนี้นะ ตั้งไว้เพื่อให้ดูว่าต่ำเป็นเอ่อ ไฟเหลืองเป็นสูงแทนแล้วก็ขาวเป็นต่ำแทนนะครับ วัดจาก วัดจากตรงไหนดีล่ะ ดูที่มุมกล่องแล้วกันเนาะ ดูจากตรงมุมกล่องแล้วกันนะว่าดูว่ามันต่ำยังไง อันไหนสูง อันนี้เหลืองนะครับ เหลืองเป็นสูง ขาวเป็นต่ำ ขยับนิดนึง เพื่อให้เห็นชัดขึ้น อ่า อันนี้เหลือง ขาว เหลือง ขาว ขาวจะไปอยู่ต่ำกว่านะครับ อ่า ขาวจะอยู่ต่ำกว่าเหลืองนะครับ นี่นะ โอเคครับ ก็ อันนี้ก็เสร็จทั้งเรียบร้อยทั้งสองตัวเนาะ อ่า เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ มันไม่มีอะไรมายึดเกาะนะครับ ก็เลยจะทดสอบแสงยากนิดนึงนะครับ นี่เหลืองนะครับ ไปไหนแล้ว <laughs> ไม่หันไปไหนแล้ว อ่า อันนี้เหลืองขาว เหลือง ขาว เหลืองจะสูง ขาวจะต่ำนะครับ ลองจับแล้ววัดระยะแนวแสงดูนะครับว่าสูงต่ำใช้ได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวขอแยกสายไฟก่อน เดี๋ยวช็อตกัน เดี๋ยวช็อตกันแล้ว power supply เสียนะครับ ปรับโค้ดลง นี่นะครับ power supply มันอยู่สูงนะครับ ก็เลยต้องหมุนที่สูง ก็สำหรับ สปอตไลท์ MOTOWOLF ตัวนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวก็เตรียมส่งกลับหาเจ้าของได้แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้งานแกะยากนะครับ งานงานตัวนี้ถือว่าแกะค่อนข้างยากเลย เพราะว่า เอ่อโรงงานเขาซีลกาวมาด้านในหมดเลยนะครับ ฝาครอบเหมือนจะมีน็อตนะครับ แต่ว่า ถอดออกมาแล้วก็เจอกาวอยู่ดีนะครับ ถอดค่อนข้างยากเสียเวลานะครับ แล้วเวลาประกอบใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็ผมก็ต้องอัดกาวให้ได้เหมือนเดิมนะครับ อัดกาวให้ได้ระยะเดิมเพื่อ เวลาที่ ฝนตก นะครับ น้ำจะได้ไม่เข้าไม่ซึมเข้าไปนะครับ ต้องทำความสะอาดกาวเนี่ยของเก่าทิ้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเสียเวลามาก หนึ่งตัวใช้เวลาขูด <laughs> ขูดกาวออกเป็นนานเลยนะครับ ก็เลยต้องเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับ เราไม่ใช่มืออาชีพไม่ใช่โรงงานนะครับ เราไม่ใช่โรงงานก็เลยต้องทำให้ให้งานให้ลูกค้าให้เนียบที่สุดนะครับ ก็โอเคครับสำหรับสปอตไลท์ตัวนี้ก็เดี๋ยวเตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉายเอ่อพี่เจ้าของสปอตไลท์ได้เนาะ ก็พี่ๆได้สนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ หรือซ่อมสปอตไลท์ก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ